สวัสดีครับคณบดีพบคนสวนดอกประจำเดือนนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรามากมายนะครับ เรื่องแรกก็คณะแพทยศาสตร์ต้องขอแสดงความยินดีกับองค์กรของเรานะฮะได้รับ collaboration กับ WHO นะครับในด้านของ CVD นะครับก็คือการควบคุมโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งนำโดยภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับก็คงเป็นการก้าวกระโดดการวิจัยที่มี collaboration กับต่างประเทศ เรื่องที่ 2 ก็คงจากเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ ก็คือผมมีโอกาสได้ร่วมงานสัมมนานะครับ 21st นะครับ The TQA Winner นะครับ Conference ในหัวข้อครับ Achievement Performance Excellence for Corporate Sustainability นะครับ ก็มีการ sharing อะไรส่วนต่างๆนะครับ ผมก็มีโอกาสไปฟัง Best Practice ขององค์กรที่ได้รับรางวัลนะครับ และในส่วนของคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่เราที่ได้รับรางวัล TQC ของเราในปีนี้ ผมก็มีโอกาสไปแชร์เรื่อง Focus on Success นะครับ ในเรื่องของ QS Ranking การกำหนดกลยุทธ์ แล้วก็การขั้นตอนการปฏิบัติการกระบวนการการวิจัย แล้วก็ติดตามระบบ PMS นะครับ เรามีโอกาสได้แชร์กันแล้วนำมาพัฒนาของคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่เรา สืบเนื่องจากส่วนที่เราได้รับรางวัล TQC นะครับ เรามีโครงการ Town Hall Meeting นะครับ MedCMU Next Move นะครับ ซึ่งจัดโดยฝ่ายพัฒนาคุณภาพนะครับ คือก้าวต่อไปของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา พวกเราร่วมกันวันนั้นก็มีคนมาร่วมงานมากมายนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองเกียรติยศของคนสวนดอกรางวัลของพวกเราทุกคน ในส่วนที่ผ่านมานะครับก็มีการประชุม Best Practice นะฮะระหว่าง 3 มหาวิทยาลัย มช มอ มข นะครับ ครั้งที่ 28 ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์เรามช เราก็มีโอกาสได้ไป sharing Best Practice ในส่วนของการวิชาการวิจัยแล้วก็ในส่วนของนวัตกรรมนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งในการ sharing ในส่วนของสถาบันที่มีความร่วมมือ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศอังกฤษพร้อมทีมการศึกษานะครับกับทีมงานวิจัยเนี่ยส่วนหนึ่งที่อย่างที่เราทราบนะครับเรามีความร่วมมือกับ University of Leeds ประเทศอังกฤษนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาเรา 1 ปีได้ไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็กลับมาคงจะเสริมสร้างการเป็นอาจารย์ด้านพรีคลินิกของเรานะครับทริปนั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสได้เดินทางไป University of Manchester ซึ่งมีความร่วมมือการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ก็มีการพูดคุยด้านการวิจัย ด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเพิ่มเติมนะครับ และได้เดินทางไป University College of London นะครับ หารือด้าน Global Health Bioinformatics Clinical Trial Center ต่างๆนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเติมพันธกิจหลักของเรานะครับ จากนั้นก็มีโอกาสได้เดินทางไป Queen Mary University of London นะครับ ปรึกษาหารือด้าน Global Health Translational Biomedical Informatics นะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน พร้อมต่อด้วยที่ London School of Hygiene แล้วก็ Tropical Med นะครับของประเทศอังกฤษนะครับ ก็มีการพูดถึง Global Health Health Data Research Grant Application แล้วก็ Strategic Research Office นะครับ ส่วนต่างๆในทริปนั้นพวกเราได้มีการเรียนรู้มากมายทั้งการศึกษา การวิจัยแล้วก็คงมาเสริมพันธกิจหลักของเราในส่วนของการก้าวสู่ strategy ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรา ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์ปี 4 นะครับที่มีโอกาสก้าวจากขั้น pre-clinic มาเป็นคลินิกนะครับประจำปี 2566 มีพิธีสวมเสื้อกาวนะครับนักศึกษาแพทย์ปี 4 นะครับเมื่อจัดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาก็พวกเราก็มีการ ใส่เสื้อกาวนะครับสวมเสื้อกาวน้องๆเนี่ยร่วมกับศูนย์แพทย์เชียงรายลำปางนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ เรามีการเปิดการปฐมนิเทศแพทย์ใช้ทุนประจำปี 2566 นะครับก็อย่างที่ทราบนะฮะทุกปีเราจะมีแพทย์ใช้ทุนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาช่วยในการตามกลยุทธ์อะไรต่างๆการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีการปฐมนิเทศนะครับก็แสดงความยินดีกับแพทย์ใช้ทุนทุกท่านนะครับประจำปี 2566 นะครับผมมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีทอดพระป่านะครับเพื่อทุนการศึกษานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อให้นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับก็วันนั้นคณะแพทยศาสตร์ก็มีการทอดพระป่าแล้วก็มีการเก็บรวบรวมซองพระป่านะครับเข้าไปช่วยในส่วนของนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของระดับมหาวิทยาลัยก็ร่วมกันทำบุญนะครับในระบบต่างๆของด้านวิชาการนะครับผมมีโอกาสได้รับเชิญนะครับเป็นวิทยากรบรรยายถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับในเวทีแลกเปลี่ยนบทเรียนการเรียนรู้นะครับวัดปลอดบุหรี่นะครับปัจจัยเสี่ยงและการเสริมสร้างสุขภาพนะฮะในวัดและชุมชนนะครับที่เราพบว่าปัญหาต่างๆตอนนี้ในวัดก็มีการสูบบุหรี่ทั้งเป็นพระภิกษุสงฆ์เองหรือว่าฆราวาสนะครับก็มีการพูดถึงกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการดูแลในส่วนนี้นะครับก็คงเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่จะทำให้องค์การนี้สำเร็จต่อไปนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรามีความร่วมมือกับประเทศจีนอยู่หลายด้านนะครับผมได้มีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงอำลาตำแหน่งของมิสเตอร์อูจื้ออู่นะครับกงสุลใหญ่แห่งสาธารณะประจำจีนประจำเชียงใหม่นะฮะท่านได้ครบวาระการบริหารของท่านและเดินทางไปรับตำแหน่งอัครราชทูตประจำประเทศไทยนะฮะที่กรุงเทพนะครับก็ขอขอบคุณท่านนะฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมาในช่วงมีความร่วมมือต่างๆด้านต่างๆของคณะแพทยศาสตร์นะครับขอแสดงความยินดีกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งรางวัลของพวกเราทุกคนรางวัล TQC นะครับประจำปี 2565 ซึ่งเรามีกิจกรรมทั้ง Town Hall ทั้งมี Best Practice Sharing นะครับพวกเราร่วมกันเดินตามกลยุทธ์ของ TQA นะครับสวัสดีครับ